ด้วยความเคารพรัก จากใจของคณะครูนักเรียน และบุคลากรทุกคนของโรงเรียนบ้านท่าสีไค
เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมา จนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจ ให้คำหนึ่ง เป็นที่หนึ่งอยู่ใน ใจทุกคน ขอจดจำคุณความดี ท่านมีให้ ปูแนวทาง สร้างสิ่งใหม่ ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้น ทนดวงมัน
ประวัติคุณครูเขมิการัตนวรรณี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าสีไค เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนาเดิมบ้านห้วยม่วง ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่สอง บ้านดงสวง ตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ คุณครูเขมิกาสมรสกับนายสงครามรัตนวรรณี อาชีพรับราชการครู มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน คนที่หนึ่ง นายแพทย์ภานุพงษ์รัตนวรรณี อาชีพรับราชการที่โรงพยาบาลเซกา สอง นางสาวเจษฎารัตน์รัตนวรรณี อาชีพพนักงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ด้านการศึกษาคุณครูเขมิกาจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านห้วยม่วง และจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนหนองห้างชวีวิทย์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับอุดมศึกษาจบชั้นประกาศนียบัตรสูงสุดปวสเกษตรกรรมที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเกษตรกาฬสินธุ์จบปริญญาตรีเอกบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประวัติรับราชการคุณครูเขมิกาบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคีตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาจังหวัดหนองคายต่อมาได้ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านท่าสีไคเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือกรางวัลเกียรติยศที่ภาคภูมิใจได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติหนึ่งแสนครูดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคติประจำใจทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดและประพฤติตนให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครูคุณครูธินกรอุปดิษฐ์ตำแหน่งครูคศสามวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าสีไคเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิมบ้านหนองนาคำ ตำบลบ้านโคก อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่เก้า บ้านเหล่าดอกไม้ ตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ได้สมรสกับนางพัฒนาวันอุปดิษฐ์ อาชีพแม่บ้าน มีบุตรด้วยกันสองคน คนที่หนึ่ง นางอัชราอ่อนสุรทม อาชีพค้าขาย สอง นางสาวภาวินีอุปดิษฐ์ อาชีพครูอัตราจ้าง ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองนาคำ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม และโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ระดับอุดมศึกษา สถาบันราชภัฏสกลนคร คุณครูธินกรรับราชการเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงเรียนบ้านท่าสีไค จนถึงวันเกษียณอายุราชการ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุดที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย หรือทม รางวัลเกียรติยศที่ภาคภูมิใจ หนึ่งแสนครูดี คติประจำใจ ทุ่มเท เสียสละ ซื่อสัตย์ มีน้ำใจ นายสงครามรัตนวรรณี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสีไค เกิดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาเดิมบ้านห้วยม่วง ตำบลหนองห้าง อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่อยู่ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่สอง บ้านดงสวง ตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ รายละเอียดของครอบครัว นายสงครามรัตนวรรณี ได้สมรสกับคุณครูเขมิการัตนวรรณี มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน ดังที่กล่าวไว้แล้ว ประวัติด้านการศึกษา นายสงครามรัตนวรรณี สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านห้วยม่วง ระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนหนองห้างชวีวิทย์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนอนุกูลนารี จังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับอุดมศึกษา ประกาศนียบัตรสูงสุดปวส เกษตรกรรม ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเกษตรกาฬสินธุ์ ระดับปริญญาตรี เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน นายสงครามรัตนวรรณี บรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านเหล่าหมักผาง วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านท่าสีไค ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ อำเภอเซกา เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์ใหญ่โรงเรียนหนองสิมโนนสวรรค์ อำเภอบึงโขงหลง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนองสิมโนนสวรรค์ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสีไค และเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุด ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
สวัสดีค่ะ คุณครูผอ คุณครูธินกร คุณครูเขมิกานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใน การเดินทาง สู่ถนนสายที่ หกสิบเอ็ด นะของท่านทั้งสามท่านนะคะ ขอให้ท่าน นะคะ เดินทางในถนนสายใหม่อย่างมีความสุขนะคะ ทุกลมหายใจทุกเวลานะคะ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาใกล้กายนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมครูโอ๊ตนะครับ รู้สึกขอบคุณท่านทั้งสามที่ช่วยดูแลทั้ง ชีวิตครอบครัว โรงเรียนตั้งแต่มาบรรจุ ก็ขอให้ท่านทั้งสามมีความสุขมากๆ ในวัยเกษียณขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ หนูนะคะในฐานะของลูกศิษย์นะคะ แล้วก็คุณครูโรงเรียนบ้านท่าสีไคนะคะ ก็ทั้งสามท่านเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตนะคะ ต้นแบบในการทำงาน แล้วก็มีส่วนให้หนูมายืนได้ในณจุดจุดนี้ ก็ขอให้ทั้งสามท่านนะคะ มีสุขในชีวิตหลังเกษียณสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูก็ต้องขอขอบคุณผอที่สอนหนูในด้านต่างๆ การทำงานโรงเรียน การสอนเด็ก การควบคุมชั้นเรียนนะคะ คุณครูเขมิกาเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเหมือนแม่คนหนึ่งของหนูนะคะ คุณครูธินกรนะคะ คอยให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตทั้งในด้านต่างๆ เป็นที่ปรึกษาที่ดี เกษียณไปแล้วก็คิดถึงลูกๆ แล้วก็มาหาลูกๆที่โรงเรียนบ้างนะคะหนูก็ต้อง
สวัสดีครับผมกฤษณะ นันทภูเดช หนึ่งในศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านท่าสีไค เนื่องในวันนี้เป็นวันเกษียณของคุณครูทั้งสามท่าน ที่หลังจากเกษียณไปแล้วขอให้ใช้ชีวิตในวัยเกษียณให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นที่เคารพนับถือของนักเรียนและคุณครูที่เคยร่วมงานทุกคน เนื่องในวันนี้ขอบคุณครับ
จากวันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิใจ ก่อนอื่นหนูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการสงครามรัตนวรรณี คุณครูธินกร อุปดิษฐ์ และคุณครูเขมิการัตนวรรณีที่ได้ก้าวสู่วันเกษียณอย่างภาคภูมิใจนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการสงครามรัตนวรรณีนะคะ หนูก็เคารพท่านเปรียบเสมือนพ่อครูอีกคนนะคะ ที่ได้ ให้ คำสอนที่ดีๆนะคะ ทั้งในด้านการปฏิบัติงาน การเป็นครูนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมานะคะ หนูก็จะจดจำและก็จะนำมาปรับปรุงใช้ในการทำงาน ครูเขมิกาเปรียบเสมือนแม่อีกคนนะคะ ที่ท่านได้เป็นแบบอย่างที่ดี ท่านมีความโอบอ้อมอารีต่อลูกๆเสมอมานะคะ หนูก็จะนำมาเป็นแบบอย่าง พ่อครูธินกรเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ ท่านมีความขยันนะคะ และก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กำลังใจและสร้างรอยยิ้มให้กับลูกๆนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ได้คุ้มครองปกปักรักษาให้คุณครูทั้งสามท่านนะคะ ในวัยเกษียณและหลังเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจนะคะ แล้วก็พักผ่อนอย่างมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ อยู่กับ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูผอสงคราม คุณครูธินกร คุณครูเขมิกา ที่ก้าวสู่เส้นชัยแห่งเกียรติยศอย่างภาคภูมิ หนูก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านที่คอยดูแล และอบรมสั่งสอนเสมอมา ก็จะเก็บคำสั่งสอนเหล่านี้ไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป ที่ผ่านมาทั้งสามท่าน เป็นผู้ให้มาโดยตลอด อุทิศตนและเวลาให้แก่ส่วนรวม คุณงามความดีนี้ประจักษ์เป็นหลักฐานดังที่เราได้เห็นกันนะคะ ก็ขอให้ผลบุญกุศลนี้หนุนนำให้ทั้งสามท่านมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ มีวันเวลาที่สนุกสนาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยรักและเคารพขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนำโชคอันตา เป็นตัวแทนกรรมการนักเรียน ถึงเวลาเกษียณแล้ว ขอแสดงความยินดีกับการผจญภัยในวัยเกษียณ และคุณครูเสมอ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง และมีความสุข ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพรภูพรหมเชียง เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าสีไค คุณครูเกษียณแล้ววันนี้ คุณครูมาถึงเส้นชัยแล้ว ขอบคุณสำหรับความเสียสละที่ผ่านมา ขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไท้ได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกครา เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน